สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทางสปป.ลาวครับ สบายดี คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับสำหรับลาวพัฒนารอบที่แล้ว ไปเจาะลาวพัฒนา หก ตัวนะครับ และลาวพัฒนา สี่ ตัวทะโลโถทิมไปไหนเลยไม่ทราบบ้างต้องขออภัยครับ วันนี้รอบนี้ลุ้นกันต่อเบาๆก่อนแล้วกันครับ ในเมื่อยังไม่เดินเนาะในเมื่อสองรอบสุดท้ายเดินไม่สวยครับสองรอบสุดท้ายเดินไม่สวย แต่สำหรับคนชอบสำหรับคนเล่นลาวพัฒนาหกตัวรอดไปรอบที่แล้วเพราะเจ็ดเจาะเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะแต่ส่วนมากผมดูแล้วส่วนมากคนจะเล่นลาวพัฒนาสี่ตัวนะครับเนาะก็ลุ้นกันไปเบาๆก่อนครับ รอบนี้เด่นสุดอะไรเอ่ยเด่นสุดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนี่ยเด่นทั้งเน็ตหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งใจเอ็นเอียงไปทางหนึ่งนิดหน่อยครับ ก็ขาลุดขาวิ่งจัดหนึ่งครับขาลุดขาวิ่งจัดหนึ่งเนาะก็ชุดวินครับชุดวินศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้าครับศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้าเหมือนเดิมครับใครชอบเล่นเจาะก็เอาวินไปครับชุดวินเต็มจะได้สิบหางครับเนาะเล่นสองตัวสามตัวยังไงขึ้นสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่าน ผมจะตัดชุดวินชุดเต็มสิบหางให้เหลือหกหางเป็นชุดที่ผมชอบและตัดให้เหลือสามหางเป็นชุดที่ผมชอบมากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับท่านแล้วกันเนาะก็ตัดให้เหลือหกหางครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่งครับศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ดครับหนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด มัดเจ็ดเข้าไปครับเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้าครับแล้วก็สามหางที่ผมชอบนะครับชอบเนาะจะมาหรือไม่มาไม่ทราบได้แต่ชอบครับหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด แล้วก็เก้าผมขอดูแป๊บนึงรอบที่แล้ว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 ลาวพัฒนาเก้า หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเพราะหนึ่งสองเพราะ เจ็ดโอเค หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด เก้าเจ็ด อ่าฮะหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดครับ ก็ในเมื่อหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดชนกันใช่ไหมหนึ่งกับเจ็ดชนกันก็เม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับเม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ได้ประมาณนี้ครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับขอให้รับทรัพย์ครับขอให้มีโชคมีลาภครับสุดท้ายมีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับเฮงๆรวยๆครับ